สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel มื้อมื้อนี้ก็อยู่ที่เชียงขวางเหมือนเดิมเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เราสิมาสอกรถไปอ่าทุ่งไหหินเนาะทุกคนเนาะเขาว่ามาทุ่งไหหินแล้วเออมาเชียงขวางแล้วบ่ฮอดทุ่งไหหินคือบ่ฮอดเชียงขวางนั่นเองเนาะทุกคนแต่เดี๋ยวนี้เราสิซอกทางไปก่อนเนาะทุกคนแล้วก็สิหารถไปทุ่งไหหินนั่นเองเนาะทุกคนแล้วหารถไปแล้วจะหารถมาในแนวเด้อเพิ่นจะมีรถเช่าให้มาบ่แต่ว่าน้องตุ๊กถามอันหารถจักรเช่านี่น้องตุ๊กก็ถามหลายบ่อนแล้วเนาะลองถามนี่เบิ่งก่อนเนาะอ่าเขาเจ้าว่ามีรถจักรให้เช่าคือไปย่างย่างไปแถวลุ่มพู้นเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้เรามาเที่ยวคนเดียวเราก็เปล่าเปลี่ยวหัวใจนะเนาะทุกคนเปล่าเปลี่ยวหัวใจเดินไปเดินมาคนเดียวมันก็ยากอยู่นะมันก็ยากอยู่เนาะว่าเราสิไปเดินหารถอ่าเที่ยวรถนั่นเนาะทุกคนเนาะคือน้องตุ๊กบ่อยากจ้างตุ๊กๆปานใดเนาะทุกคนเพราะว่ามันแพงแล้วเราก็ยากเดะเราก็อยากเลาะอยากเที่ยวหั้นน่ะอยากรู้ว่ารถจักรที่เพิ่นให้เช่าอยู่ทางใดแล้วก็วนกลับมาแถวบ้านพักคือเก่าเนาะอืมมีหลายบ่อนอยู่เลยเนาะ
ไปเที่ยวไสบ่น้องมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้ไปเที่ยวอยู่ไส
อยากไปทุ่งไหเด้แต่ว่าอยากได้รถจักรอะมีร้านรถจักรให้เช่าบ่
โอ้ทุกคนมีบริษัทนี่ก็เจ้ามีในยามนี้บริษัทเปิดบ่ได้แล้วรถจักรก็เจ้ายุบหมดน่ะไปสามล้อนี่ละบ่สบาย
โอ้ย ไกลบ่ล่ะลูกนี่ไปอั่นทุ่งไห
มันมีสามไหแล้วน้องสิไปไส
จังวะเขานิยมไปไหได้ล่ะ
เออไหหนึ่งพอแล้วคิดว่า
อ๋อ
เพราะว่าไหหนึ่งมันจะเป็นไหตายแล้วก็มีไหใหญ่มีหลายไห
ขาไปนี่เท่าไหร่ล่ะ
สองแสน
โอ
ไปก้ลับ
ไกลแท้
ไปกลับ
หลายแท้
น้องสิไปได้เท่าไหร่
ไปกลับ
เออ
สองแสนตายตายตาย
น้ำมันแพงเนี่ยยามนี้นะ
ตายตายตายสองแสนไปบ่ได้ดอกสองแสนอ่ะ
น้องสิไปได้เท่าไหร่น้องก็ต้องว่าเบิ่งพอไปได้ก็ไป
ห้าสิบพัน ห้าสิบพัน
ผ่านไปมาเมื่อก่อนตอนนี้ห้าสิบพันได้น้ำมันไปสองลิตรประมาณว่าเนี่ยสิบสิบปลายแล้วเนี่ย
จักหลัก สิไปหลักเอาหอดสองแสนพู้น
แสนห้าเนาะเว้ย
เอาแสนห้าก็บ่ไป
ธรรมดานี่ มึงไปได้ห้าสิบพัน
<laughs>
ห้าสิบพันเนี่ยไปไปมาเมื่อก่อนจะไม่ห้าสิบพัน
หาวิธี
ไปกลับดิ
ไปกลับ
อืม
เดี๋ยว
ค่าน้องกันตอนเลย
สอกรถจักรก่อนถ้ารถจักรบ่ได้จึงไปป้าทุกคนสอกรถจักรเซาก่อนเด้อทุกคนเด้อไปทงหายนี่สองแสนกีบเลยน้องน้องตุ๊กต้องหาเสารถจักรก่อนขับไปได้บ่คือค่าสองแสนกีบนี่คือแพงนะทุกคนแพงเลยแหละทุกคนเด้อค่ะสองแสนกีบนี่น้องตุ๊กเสาวันพักนอนได้สองมื้อนะทุกคนเอออันอายเขาถามเด้แถวนี้มีรถจักรให้เช่าบ่
มีบ่
ฮะ
ถามถามถามตัวนั้น
ถามผ่านตัวนั้นเหรอ
เออเออ
ฮะมีบ่เนาะลองเลาะไปอีกก่อนเด้อว่ามื้อนี้น้องตุ๊กสิหารถไปได้บ่หารถไปได้บ่รอข้าวหอมนี่เบิ่งเนาะคือเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้คือน้องตุ๊กนะสอกรถสิสิไปทงหายเนาะบ่อยากขี่รถตุ๊กๆเนาะเพราะว่าค่าค่าไปค่ากลับคือสองแสนเพียงแต่สิบกิโลนะทุกคนเดี๋ยวไปสอกเลาะมึงเดินเดินค่ะแถวนี้มีไหมเนาะแถวนี้คนมีโรงแรมหลายเลยทุกคนทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กอ่าได้เบอร์โทรมาอ่าโทรหาคนที่อ่าเช่าเช่ารถแล้วเนาะทุกคนเนาะคือเอารถให้เช่าแล้วเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กกำลังกำลังย่างไปเนาะทุกคนคือเช่ารถหั้นคือมื้อหนึ่งแสนห้าทุกคนยังแพงกว่าขี่รถตุ๊กๆอีกแต่ว่ามันสะดวกอยู่บ่อนหนึ่งคือเราเราเช่ารถแล้วเราอยากไปไสก็ได้เนาะทุกคนเนาะ ไปไสก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ มันสบายวันนี้เนาะแต่ว่าอันถ้าว่าเราขี่รถตุ๊กๆคือเราไปได้เราไปได้สถานที่นั่นเลยแล้วก็เราก็บ่ได้ซอกซอกถนนหนทางเนาะอ๋อโรงแรมแสงสวรรค์ทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่าเดี๋ยวนี้เห็นแล้วเด้อทุกคนเดี๋ยวไปเอารถก่อนนี่เนาะทุกคนรถจักรให้เช่าโอ้ย
โทรหาเมื่อกี้บอก
แม่นแหละอยากได้รถจักรเช่ามีคนมาเช่าหลายบ่อ้าย
ก็หักมีอยู่เลยเห็นยังคันเดียว
ว่าอันนี้ระเบิดถ้าว่า เอฟ ซี ท่านเด้ออยากมาเที่ยวคือน้องตุกเนาะคือมาได้เด้อทุกคนมีรถให้เช่าแล้วก็มีอ่าตุ๊กๆมีรถประจำทางคือคืออันนั้นอยู่เนาะคือเช่าอยู่หลายบ่อนเนาะทุกคนนี่แล้วก็มีป้ายเนาะบริษัทนำเที่ยวเชียงขวางเนาะทุกคนคือเพิ่นมีรถจักรให้เช่าแต่เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กไปน้องตุ๊กสิรู้ทางบ่น้อเดี๋ยวเราเช่าเอกสารเพิ่นก็จะมีให้จำเอกสารแล้วก็มีให้อ่าให้จำแล้วเพิ่นก็จะมีบัตรมีเบอร์อะไรของเรานั่นแหละทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กอะได้รถจักรแล้วเนาะทุกคนเนาะเช่าคือมื้อละแสนกีบทุกคนอ่าแพงมากทุกคนฮู้นั่นนี่น้องตุ๊กก็บ่เช่าดีกว่าเนาะทุกคน <laughs> แต่ว่าก็เช่าเนาะเพื่อได้จะได้รู้เส้นทางแล้วก็รู้รู้ที่ไปที่มาเนาะเพราะว่ามื้ออื่นน้องตุ๊กต้องอ่าน้องตุ๊กต้องได้ไปแล่นเอกสารหั้นน่ะมื้อนี้ก็เลยน้องตุ๊กก็เลยสิขี่รถเลาะเบิ่งตัวเมืองเชียงขวางเนาะทุกคนเดี๋ยวไปพากันไปขี่รถเลาะกันเลยเนาะขี่รถเลาะกันเลยแล้วน้องตุ๊กกะใส่เสื้อหมวกกันน็อก <laughs> เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปกันเลยเนาะทุกคน อันตัวเมืองเชียงขวางนี่ตัวเมืองเยอะอยู่เด้อทุกคนเด้อน้องตุ๊กกระเสารถขี่เลาะออมอิงแถวนี่เนาะทุกคนเนาะจะคุ้มบ่เนาะจะคุ้มบ่เนาะกับเงินที่ได้เช่ามันเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็ขี่รถวนไปวนมาเพราะว่าเขาผู้ทางนั่นเองเนาะทุกคนเนาะเช่ารถมาเยอะแต่ว่าผู้ทางแต่ว่ามาเจอสวนสาธารณะนี่เขาจะว่าทุ่งไหหินไปอีกหกกิโลเนาะทุกคนเนาะนี่น้องตุ๊กก็สังเกตถ่ายเอาเนาะทุกคนเช่ารถมาแพงแล้วต้องเคลียร์คุ้มค่าเอาทุกคนตรงไปทุกคนมีผักแดงเยอะอยู่พูนน้องตุ๊กจะไปถึงไหมเอ่ยตัวเมืองเมืองเชียงขวางคือเยอะแฮงเหรอน่าสนใจอ้านี่ทุกคนเนอที่สุดน้องตุ๊กก็เห็นป้ายทุ่งไหหินแล้วเนาะทุกคนอีกสามร้อยกิโลเมตรขึ้นนี่หรอทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มาฮอดบ้านไหหินแล้วเลยเดี๋ยวเราน่าจะขึ้นภูนั่นเนาะทุกคนเนาะเป็นทุ่งไหหินหนึ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวไปกันเลยจ้าทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็ขึ้นมาอยู่เทิงภูแล้วเนาะน้องตุ๊กเห็นป้ายอยู่ปากทางเนาะว่าเป็นทุ่งไหหินหนึ่งเนาะแต่ว่าน้องตุ๊กขี่มาแล้วเส้นทางมันเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่อั่นทุ่งไหเลยเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าน้องตุ๊กสิไปฮอดบ่เขาเจ้าว่าขึ้นอ่าเห็นป้ายเขียนบอกเนาะว่าขึ้นนี่ล่ะขึ้นนี่มาอีกประมาณสามร้อยเมตรเนาะทุกคนเนาะลองไปเบิ่งเนาะทุกคนขอถามแด่อั่นทางขึ้นทุ่งไหอยู่ทางใดเกาะ
นั่นแหละ
ทุ่งไหหินนะ
ไปทางนี้แหละ
ขี่ขึ้นมาอีกว่ะ
อืมไปนั่นซื่อเลยบ่ต้องเลี้ยวซ้าย
เออขอบเจอ ทุกคนเมื่อกี้น้องตุ๊กเขาไปผิดเนาะเขาไปสวนเขา ที่จริงเราต้องขี่มาอีกเนาะทุกคนเนาะ อ้ายขี่ไปอีกสามร้อยเมตร หลงทางเป็นธรรมดาเนาะ คือเฮาบ่ฮู้นั่นเองแต่เฮาก็สอบถามไปเนาะ เมื่อกี้เฮาเบิ่งแต่ป้าย หาคนให้ถามก็บ่มีเนาะก็เลยขี่รถมานี่ก็มีตลาด ก็เลยว่าแวะถาม มาคนเดียวล่ะเหงาเหงาเว้ยทุกคนอู้ว่าสิลบน้ำไผ ก็เลยเลยดมนับกับทุกคนเลยล่ะทุกคนเอ้ย ร่วมกันเป็นหมู่กันเนาะ มาคนเดียวเลยเที่ยวคนเดียว มาคนเดียวเที่ยวคนเดียวไปคนเดียวนอนคนเดียวอ่ะทุกคน ทงไฮหนึ่ง เห็นบ่ มื้อนี้วันอาทิตย์บ่แม่นปิดปะจ๊ะทุกคน ถึงแล้วนะทุกคนฮอดแล้วในที่สุดก็บ่พ้นความพยายามเนาะทุกคนเนาะ ความพยายามอยู่ที่เด้อคือความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนาะ นี่น้องตุ๊กก็มาฮอดละ อ่าบ่อนฝากรถอยู่ไสน้อ ทุกคนในที่สุดน้องตุ๊กก็มาฮอดทงไฮแล้วจ้า มาคนเดียวอีกซะด้วยเดี๋ยวไปสืบปีก่อนเนาะทุกคนเนาะเขาให้สืบปีเนาะ เดี๋ยวล็อกรถก่อนเนาะ ทุกคนนี่เนาะน้องตุ๊กก็ได้ปีมันละจ้า แล้วก็สาวคอนโฮมมาอีกห้าพันเนาะ อ่า ปีฝากรถสามพันแล้วก็ปีเขาทงไฮ อีกห้าพันเนาะแล้วก็ อ่าสาวคอนโฮมห้าพันก็เลยเป็นสิบสามพันเนาะทุกคนน้องตุ๊กก็จอดรถไว้นี่เนาะทุกคน แล้วเราก็ไปกันเลย ย่างขึ้นไปกันเลยเนาะทุกคน แบบน้องตุ๊กมาหอนมันก็ฮ้อนฮ้อนแล้วเนาะ แถมมาคนเดียวซะด้วย แถมมาคนเดียวซะด้วยเนาะทุกคน กาอยู่แถวนี้ก็มีจุดแบบมีร้านกาแฟมีร้านขนมหลายๆหลายๆอย่างเนาะขายเนาะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้เราไปเบิ่งทุ่งไหหินคือทุ่งไหหินกันกากันจ้า ออกจากนี่ไปเขาคือบ่อนั้นเนาะบ่เคยมาจักเทื่อนี่ก็เป็นครั้งแรกตื่นเต้นแรงเนาะทุกคน เที่ยวคนเดียวอีกโอ้ยอืมเฮาก็ย่างนำก้นเขาไปเนาะเพราะว่ามาคนเดียว อ่าทุ่งไหหินนี่จะมีอยู่สามทุ่งไหหินเด้อทุกคน แต่ว่าน้องตุ๊กมานี่คือน้องตุ๊ก อ่า มาทุ่งไหหินหนึ่ง นี่เขาเจ้าบอกอยู่ว่ามีทางรถกับทาง นี่ทุกคนทุ่งไหหินเป็นอันมรดกโลกแห่งมรดกโลกเนาะไหหินเชียงขวางทุ่งไหหินหนึ่งเนาะทุ่งไหหินนี่เป็นทุ่งไหหินที่อ่ามีนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบค้นพบอันซากศพของคนตายเนาะทุกคน แต่ว่าอ่านมาคร่าวๆ <laughs> อ่านมาคร่าวๆเดี๋ยวนี้เราก็ย่างขึ้นไปดีกว่าเนาะทุกคน คือแบบฟ้ามืดฝนสิตกเนาะเกือบสิฮอดละเด้อ นี่เนาะเพิ่นก็จะมีบ่อนให้นั่งบ่อนให้นั่งบ่อนให้พักเซาเนาะทุกคนอันนี้คืออันที่กดน้ำเลยทุกคนเนี่ย กดน้ำเสิร์ฟอันอันกดน้ำแบบเก่าเนาะทุกคนแบบเราจะโยกบัดนี้ ดันดันขึ้นน้ำจะขึ้นมาเนาะเป็นเครื่องสูบน้ำมีเสียงตกกาฮ้องเลยทุกคน กากาอยู่ไปย่างกันไปเลยพู้น้องตุ๊กเห็นแวบๆแล้วเนาะทุกคนเนาะเขาเจ้าโอ้ตกกา กาเยอะมาก แต่รู้สึกแบบว่าฟ้ามืดฝนตกเนาะทุกคนย้านฟ้าฝนตกแด่ก็เลยว่าค่อยๆย่างค่อยๆไปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ขี่รถมาฮอดพี่แล้ว แล้วค่ะตอนกลับเราก็บ่รู้ว่าสิหลงทางไปสิหลงทางไปทางเดินอีกเนาะทุกคน เดี๋ยวไปกันเลยจ้า ขึ้นไปทางเดินก่อนเนาะหรือว่าลงไปทางหลุมก่อนเนาะเดี๋ยวเราสอกอ่านเบิ่งก่อนเนาะทุกคน สอกอ่านเบิ่งว่าเป็นแนวเด้อ ทุ่งไหหินนี่เนาะขอเบิ่งก่อนอืมไปกันเลยจ้ะเพิ่นก็จะมีจุดเล่าประวัติความเป็นมาแล้วก็จุดที่เพิ่นค้นพบเนาะทุกคนเพิ่นก็จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เบิ่งเนาะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ฟ้ามืดเลยฟ้ามืดเลยฟูนงามหลายทุกคนงามแท้งามว่ามาคนเดียวเที่ยวคนเดียวม่วนคนเดียวไหหินทางลุ่มก็มีหลายหลายมีหลายคนมาเที่ยวอยู่ได้น้องตุ๊กก็มาครั้งแรกแล้วก็ครั้งทับอิฐเนาะครั้งแรกในชีวิตที่เห็นขี่รถไปขี่รถมาผ่านอยู่เนาะเห็นแต่ป้ายเนาะบ่เคยเห็นนะนะจักเทื่อนี่รู้สึกว่าพายุจะเข้าฝนสิตกนี่เนาะทุกคนไหหินไหหินที่เกิดจากธรรมศาสตร์เกิดจากธรรมศาสตร์หรือว่าบรรพบุรุษเป็นคนสร้างขึ้นเนาะมีมีเส้นผ่าศูนย์กลางคือสองเมตรเขาจะว่าถ้าแม่นโตเยอะเด้อนี่เนาะทุกคนอันนี้คือไหหินเด้อนี่ว้ามหัศจรรย์ขนาดเดิมนี่นะมหัศจรรย์เพิ่นห้ามเหยียบขึ้นปีนห้ามนั่งเนาะทุกคนอ่าสามารถเบิ่งได้แล้วก็จับได้เนาะส่วนอันนี้คือคุ้มระเบิดเด้อทุกคนคุ้มระเบิดคุ้มบอมเนาะนี่เพิ่นก็เขียนจ้ะเนาะคุ้มบอมแล้วก็อันนี้คือทุ่งไหหินอันนี้คือไหหินเนาะว้ามหัศจรรย์ขนาดเนาะเป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นเนาะทุกคนแต่ว่ารู้สึกแบบว่าฟ้ามืดฟ้าลมแรงๆเนาะทุกคนซึ่งน้องซึ่งน้องตุ๊กอะหลงทางมาสองสองสามบ่อนสัวสิมาฮอดทุ่งไหหินเด้อหลงทางมาสองสามบ่อนถึงจะถึงถึงจะถึงทุ่งไหหินแท้ๆเนาะทุกคนนี่คือแบบยอดเลยทุกคนเมื่อกี้เนี่ยน้องตุ๊กหลงไปทางนู้นบ้าพายุเข้าฝนตกหนัก ลมโคตรเย็นเลยเออมีไหเยอะๆซะเดี๋ยวน้องตุ๊กขอถ่ายทุกคนเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งอยู่ลุ่มเนาะทุกคนเนาะทุ่งไหหินเนาะว้าวคือแบบอยู่เชียงขวางนี่เป็นแบบภูเพียงภูบริเวณเนาะแบบว่าบ่ค่อยบ่ค่อยแบบเป็นภูชันหลายคืออยู่ซำเหนือเนาะส่วนหลายจะเป็นทุ่งเพียงทุ่งเพียงภูเพียงหลายก่อนเนาะทุกคนลงไปเบิ่งน้องตุ๊กก็มาครั้งแรกแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือแบบรู้สึกว่าฝนไหลอะนะทุกคนเขียวลงมามาเบิ่งเนาะคือไหหินนี่อ่าเป็นไหหินที่เยอะที่สุดเส้นผ่าศูนย์กลางแม่นอ่าสองเมตรเนาะทุกคนแล้วน้องตุ๊กก็เบิ่งสังเกตเบิ่งเนาะอันโตที่ไหเยอะสุดก็คือก็คือน่าจะสูงประมาณสองเมตรสองเมตรกว่าเนาะทุกคนมีไหหินตั้งว่าสามไหเนาะเออสามถุงสามถุงสามถุงซึ่งอันน้องตุ๊กมานี่คือเป็นถุงไหหินอ่าอันถุงไหหินหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่นจะมีถุงไหหินอยู่สามบ่อนนั่นเองเนาะทุกคนตามที่น้องตุ๊กอ่านอ่านจากที่เพิ่นให้ข้อมูลมาเนาะเพิ่นว่าจะเป็นอ่าไหหินที่เป็นหลุมฝังศพเนาะทุกคนแล้วก็จะมีสังเกตได้คือเพิ่นค้นพบอ่าค้นพบซากศพอยู่บริเวณที่ไหหินนี่เป็นตื้นๆเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เพิ่นจะมีการแกะสลักแกะสลักใส่ในอันไหเนาะทุกคนเนาะว่าเป็นน่าจะเป็นแบบอันทุกคนอาจจะเป็นแบบส่วนอ่ะหินปูนเนาะทุกคนเป็นมีแต่อันงามๆอันสวยงามเนาะนี่เพิ่นจะขุดค้นแล้วก็หินเนี่ยประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อก็น่าจะเป็นแบบอ่าจะเพิ่นตามที่เพิ่นค้นพบแม่นจะค้นพบทางซากศพอ่าผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเด็กน้อยเด็กอ่อนเด็กแดงเนาะทุกคนแต่นี่งามดีเด้อทุกคนเอ้ยไหแต่ถ้าเป็นนำอันนิทานปรัมปราหรือว่านิทานความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นไหเหล้าไหเหล้าของไหเหล้าเนาะทุกคนแต่ว่าไหเหล้าก็น่าจะเยอะไปเนาะทุกคนตามที่เบิ่งนี่เนาะแต่นี่ก็อือ คนสมัยแต่กี้น้องตุ๊กเชื่อเลยว่าสร้างเฮ็ดสร้าง อ่า ประดิษฐ์คิดแต่งเนาะ สร้างประดิษฐ์คิดแต่งเนาะเพิ่นหล่อเพิ่นน่ะ คือเพิ่นเฮ็ดบัตรเพิ่นเฮ็ดเด้อเพิ่นจะเอาหนังวัวหนังควายมาต้มให้มันเหนียวแล้วเพิ่นก็เอามาหินเอาเด้อมาต่อกันเนาะทุกคน อืมไห ไหแตกไห เพิ่นว่าเพิ่นจะมีเขียนชื่อสัญลักษณ์ไว้เนาะทุกคน มหัศจรรย์ สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์หลายเนาะ แล้วก็ในบริเวณทุ่งไหเพิ่นจะมีถ้ำมีอันเด้อพร้อมเนาะทุกคน อาจจะ อ่า คน อ่า ยุคเก่า เก้าห้าสิบศตวรรษพู้นแหละทุกคน เป็นยุครุ่นหลัง น้องตุ๊กขอถ่ายรูปก่อนเด้อ ทุกคนเดี๋ยวนี้ฝนตกลงแล้วเนาะบ่ได้พาทุกคนเลาะไปเบิ่งทั่วซ้ำเนาะ แต่ว่าเบิ่งส่ำนี้ก็ได้แล้วเนาะ คือฝนทั้งตกทั้งลมพร้อมเนาะ ก็จะมีถ้ำอยู่ทางฟากนี้เด้อทุกคน ฟากภูทางนี้เนาะ แต่ว่าวิวโคตรงามเลย แบบเป็นทุ่งเพียงกว้างๆอืม ฝนค่อยๆเอาเด้อ ฝนค่อยๆเอาเด้อ อ่า ฝนเซาแท้ทุกคน เดี๋ยวถ่ายรูปนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็ขุมระเบิดเนาะทุกคน ขุมบอมบี้ส่วนถ้ำหั้นเราจะบ่เข้าเด้อทุกคนเด้อ น้องตุ๊กจะบ่เข้าเพราะว่าน้องตุ๊กมาคนเดียว ถ้าน้องตุ๊กมาหลายคนน้องตุ๊กอาจจะพาทุกคนเข้าเบิ่งเนาะ แต่บริเวณนี้ก็คืองาม ธรรมชาติงามหลาย เป็นทุ่งเพียงมีหญ้ามีอันเด้อ คือคักหลายเนาะทุกคน ก็มีหลายอยู่ใด อ่า ไหหินนี่เนาะ แล้วเพิ่น อ่า เพิ่นเก็บกู้ระเบิดออกจากบ่อนนี้คือหลายพัน หลายพันหน่วยเนาะทุกคน น้องตุ๊กเห็นอยู่นำอันกระดานที่เพิ่นให้ข้อมูลเนาะทุกคน คือมีบริเวณนี้มีขุม อ่า ขุมระเบิดตั้งแต่สมัยแต่กี้ สมัยสงครามเนาะ ยังมีขุมหลงเหลือไว้ให้เบิ่งเนาะทุกคน เพิ่นจะให้เบิ่งอยู่นี่เด้ทุกคน จะมีข้อมูล คือหนึ่งจะมีไหหินมีหลายๆ แล้วก็สองมา อันกลุ่มที่สอง อันที่สองเนาะ มันจะคล้ายๆมีสัญลักษณ์มีรูปอะไรนี่ล่ะ นี่เนาะมีการแกะสลักหูปคนประดับใส่อ่าหินหน่วยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่อ่าหินหน่วยหนึ่งแล้วก็สามเพิ่นขุดค้นพบมีซากซากโครงกระดูกเนาะอันที่สี่นี่อันที่สี่นี่เพิ่นให้เซรามิกบรรจุสิ่งเศษเหลือของมนุษย์และฝังลงดินเป็นการฝังศพขั้นที่สองเนาะทุกคนอันนี้คือเป็นเป็นไหที่แบบอ่าคนสมัยตะกี้เฮ็ดอ่าทำพิธีแบบซากศพนะดีใจที่ได้มาเห็นเนาะแล้วก็ตื่นเต้นแต่สำหรับนี่น้องตุ๊กอะสิกลับก่อนกลับก่อนเด้อทุ่งไหหินเด้อเพอยานมันค่ำแล้วเฮาก็เซารถมาคนเดียวอีกเดี๋ยวเฮาไปต่อที่เที่ยวต่อไปเนาะทุกคนส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กอาจจะอ่าพบกันอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะจบคลิปอยู่ทุ่งไหหินนี่เนาะเพื่อเพื่อน้องตุ๊กจะได้หาทางกลับก่อน <laughs> หาทางกลับก่อนเด้อทุกคนเด้อคือน้องตุ๊กต้องอ่าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย